สวัสดีครับ แดดโดนแดด ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านสวนผัดไทยโบราณปูสันนะครับ ก็เป็นผัดไทยที่โด่งดังที่สุดในโซเชียลเน็ตเวิร์กขนาดนี้ <laughs> เปิด Facebook ดูโอ้โห มีแต่คนมาเช็คอินที่นี่ ผมก็เลยพา แฟน เพื่อนๆใน Facebook เนี่ยมาเที่ยว ทีนี้ อย่างคำว่า ผัดไทยโบราณปูสันเนี่ยไอ้คำว่าปูสันเนี่ยผมนึกภาพออกนะ เพราะว่าดูสีผมเรารู้เลยว่าเรียกปูสันได้ แต่ทีนี้ไอ้คำว่าผัดไทยโบราณเนี่ย
ครับ
อยากรู้ว่า มันแตกต่างกับ ผัดไทยปัจจุบันหรือผัดไทยแห่งโลกอนาคตอย่างไร เดี๋ยวคุณวสันต์เอี่ยมหน่อจะเล่าให้ฟังครับ
อ่ะครับ ก็ ผัดไทยโบราณนะครับเราจะเน้น เน้นตรงที่ว่าเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงเราจะไม่ใส่พวก สารปรุงแต่งสีเช่นซอสซีอิ๊วอะไรพวกเนี้ยนะครับเราจะได้จากสารธรรมชาตินะครับสีมาจากธรรมชาติก็คือหนึ่งนะครับน้ำปลาสีมาจากน้ำปลาสีมาจากน้ำตาลและสีมาจากน้ำมะขามเปียกนะครับแล้วก็มันจะออกเป็นสีของมันเองนะฮะแล้วก็ ที่สำคัญครับเราจะ ไม่ใช้ผงชูรสเลยในการปรุงผัดไทยของเรานะครับ และคำว่าปูสันเนี่ยก็คือ เป็นภาษาของคนสุโขทัยเนาะปู่นี่แหละเขาเรียกว่าปู่ ถามว่าหน้าตาก็ไม่แก่แต่ว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าปู่กันก็คือ พวกครับพวกน้องๆเพื่อนๆเขาก็จะเรียกกันว่าปู่ปู่ปู่ก็เลยเอาเป็นว่าปูสันเนี่ยฮะนะครับนี่คือที่มาของผัดไทยโบราณปูสันครับ
แล้ว เปิดร้านได้กี่เดือนแล้ว
อืม ก็เปิดมาได้สักประมาณเดือนเศษครับ
อันนี้เท่าที่ผมสังเกตดูนะว่า เปิดร้านปุ๊บเนี่ยคนเต็มร้านทันที
อืม
ทำไม มีวิธี ทางการตลาดอย่างไรแนะนำใครอะไรอย่างไรทำไมถึงเปิดปุ๊บแล้วคนเต็มร้านเลยเป็นที่รู้จักเลยทันที
ก็เนื่องด้วยเราเป็นคนผมนี่นะครับเป็นคนที่อาจจะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเยอะแล้วเราก็ได้ บอกกันก่อนแล้วล่วงหน้านี้บอกว่าเดี๋ยวเราจะลองเปิดผัดไทยดูเนาะเพราะว่าเราก็พอมีฝีมือทางด้านนี้บ้าง ผมเคยไปขายอยู่ที่ เคยไปเปิดบูธ ในงานใบตองคลองเมืองที่ซีคอนสแควร์นะทั้งสองที่เลยทั้งศรีนครินทร์แล้วก็ บางแคนะครับก็ ลองไป search ดูใน YouTube ได้เพราะว่าคนเยอะมากครับคนรอคิวเยอะมากนะครับแล้วเราก็รู้ว่าเออเราก็มีฝีมือทางด้านนี้เนี่ยว่ะทำไมเราไม่ช่วงเศรษฐกิจแย่ๆแบบนี้นะครับเราทำไมไม่ขายของกิน ก็เลยตัดสินใจมา ลองเปิดร้านผัดไทยหน้าร้านขายอุปกรณ์ไก่ชนและอุปกรณ์ตกปลาดูนะครับซึ่งเป็นร้านของผมเองก็ตอนนี้ก็แบบเฮ้ยเจอแล้วนี่ว่ะเจอ เรามาถูกทางละก็เลย มาขายผัดไทยดีกว่าก็ของข้างในเดี๋ยวก็เราก็ไม่ ไม่ได้ขายแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับก็จะเป็นด้านในร้านนะฮะในร้านเราก็ จะทำเป็นโต๊ะนั่งกินโต๊ะธรรมดานี่ฮะโต๊ะแบบนั่งกับพื้นง่ายๆสบายๆนะครับแล้วก็ หน้าร้อนก็เปิดแอร์ได้นะครับเปิดแอร์นั่งกินในห้องแอร์สบายๆนะครับ
ใช้ โซเชียลเน็ตเวิร์ก เป็นช่องทางทางการตลาด
ใช่ครับเป็น ผมจะบอกว่าโซเชียลเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นการประชาสัมพันธ์หรือว่าเป็นการตลาดที่ ถูกที่สุดนะครับฟรี นะครับเราก็ขยันประชาสัมพันธ์ของเราไปขยันหน่อยโพสต์ทุกวันโพสต์ทุกวันเรียกแขกมานะครับแล้วก็มันก็จะ ก็อย่างว่านะฮะก็คนในเมืองก็ตามมากินเพราะเขาเห็นเขาเห็นของเราแล้วก็จากการบอกต่อกันด้วยนะครับว่าเอ้ย โอเครสชาติก็โอเคดีนะ นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาอุดหนุนและบอกต่อๆกันไปนะครับว่า ผัดไทยโบราณปูสันนะครับ รสชาติก็โอเคนะฮะ
ครับ คุณสันเนี่ย เป็น แกนนำแฟนคลับสุโขทัย FC ระดับแกนนำนะเป็นที่รู้จักกันทั้งสนามเลย ถามว่า ด้วยความที่เป็นแกนนำที่มีเป็นที่รู้จักเนี่ย มีผลต่อการลูกค้าในร้านไหม
มีผลครับมีผลนะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนหนึ่งนะครับส่วนมากเลยนะครับก็จะเป็นจากพวก เพื่อนฝูงเรานี่แหละแล้วก็เพื่อนๆที่ ร่วมดูฟุตบอลร่วมเชียร์ฟุตบอลด้วยกันเนี่ยนะครับผมบอกว่า มันทำให้ผมรู้ว่าฟุตบอลเนี่ยมันให้อะไรได้มากได้มากได้มากกว่าความสนุกความมันนะครับแล้วก็มันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มวลชนเราเยอะใช่ครับคนรู้จักเราเยอะแล้วก็บอกต่อๆกันไปมาลองมาอุดหนุนกันซิพวกกันนะฮะแล้วก็มันก็กลายเป็นว่าติดปากบอกต่อๆกันไปบอกต่อๆกันไปนะครับ
สร้าง connection ถ้ามีแฟนบอลหรือว่าคนสุโขทัยเนี่ยอยากจะ สมมติอยากทำกิจการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว อยากใช้ การตลาดแบบที่คุณสันทำเนี่ย
อืม
ลองแนะนำเขาที่ว่าหลักการมันขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรมากอะนะฮะแต่อย่างผมเนี่ยผมก็ว่าเราอย่างเพื่อนเพื่อนเรานะครับเปิดร้านอาหารอยู่ในสุโขทัยเราก็ไปกินไปอุดหนุนกับเขานะครับไปอุดหนุนเขาบ้างไปอะไรบ้างไปนั่งคุยไปนั่งอะไรได้เจอผู้คนมากมายแล้วเราก็สามารถบอกเขาก่อนแล้วก็ได้แล้วเราก็ คิดนะครับคิดก่อนนะครับคิดแล้วก็เริ่มลงมือทำนะครับพอเราคิดว่ามั่นใจว่าโอเคเพื่อนเราเยอะแล้วนะคนรู้จักเราเยอะละ แล้วเราก็มาเปิดร้านนะครับมันก็นี่แหละครับคือส่วนได้เปรียบ ของการทำตลาดนะครับ
ช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่จะจัดวันที่ 5เนี่ย
ขอบอกก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ วันที่5ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่ง ตรงกับ วันพ่อนะครับ วันพ่อแห่งชาติ ก็ผมจะมีกิจกรรมแจกนะครับ แจก ขนมเบื้องนะครับ ลืมบอกไปว่าร้านเรานะครับ ร้านเรามีขนมเบื้องด้วยนะครับขนมเบื้องไข่นะฮะ เราวันนั้นวันที่5นะครับ ตั้งแต่ประมาณ 10 โมงครึ่งเราจะแจก ขนมเบื้อง จำนวน 999 เบื้องนะครับ หรือ 999 จาน แล้วก็ผัดไทย อีกหลายสิบกิโลนะครับ ก็บริเวณหน้าร้านตรงนี้ติดกับเจ้าสัวรีสอร์ทนะครับ ก็แจกฟรีครับทำดีเพื่อพ่อนะครับ เป็นกิจกรรมดีๆที่ ผมกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับ
มีผู้สนับสนุน
ใช่ครับ ก็มีเพื่อนๆเนี่ยครับร่วมสนับสนุนกันมาว่า เอ้ย เรามาจัดโครงการอย่างนี้กันดีกว่าเนาะก็ทำดีเพื่อพ่ออาจจะ แล้วคิดว่าคงจะทำทุกปีนะครับ ทุกวันที่5ธันวานะครับ แล้วก็จะแจกฟรีทุกปีนะครับ
อ่ะ ถ้า เดี๋ยวผมจะสั่งแล้วเดี๋ยวผมจะสั่งผัดไทยแต่ว่าจะขออนุญาตเนี่ย ถ่ายทอดสดตอนที่กำลังทำด้วยจะขัดข้องไหม
ได้ได้ครับได้ได้ไม่
งั้นเชิญเลยครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูมาดคุณสัน ผัด ทำก๋วยเตี๋ยวผัดไทยกันนะครับครับสักครู่ครับ ลองนี้
ไข่เป็ดนะครับ เพราะว่าผัดไทยเราใช้ไข่เป็ดนะไข่เป็ดให้ความ ไข่มันจะมันกว่านะไข่แดงเยอะไข่แดงมันจะมันแล้วก็แดงกว่า ผัดออกมาแล้วมันจะสวยกว่าไข่ไก่ครับราคาก็แพงกว่าไข่ไก่แน่นอนถามว่าทำไมถึงใช้ของแพงอยากให้กินของแพง <laughs> ไม่ใช่อยากให้กินของดีนะครับ ครับ ผมจะไม่เอาไข่ลงไปยีที่หลังเหมือนเจ้าอื่นนะครับ น้ำมะขามฮะ
อุ้ย อาจารย์เล็กๆธรรมดาพอนะเพราะว่าผมกินได้ไม่เยอะ
นี่นะครับแล้วเราจะใส่ไข่ที่เราตอกลงไปตอนแรกที่หลังอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้ไข่ไม่เละแบบติดเส้นทุกเส้นจนแบบ อย่างนี้มันจะน่ากินกว่าหยิบไข่เป็นชิ้นๆกินได้นะครับ
เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะครับ มีผู้ช่วยเป็นสาวเซ็กซี่นี่มีผลต่อยอดขายไหมครับเนี่ย
นี่จุดเด่นของร้าน
อ๋อกากหมูกากหมูที่โด่งดังที่สุด ได้ข่าวว่ามีคนมาขอแบ่งขายนะครับกากหมู
แบ่งซื้ออ่ะ
เออแบ่งซื้อ
นี่คือหน้าตา ออกมาจะเป็นแบบนี้
หน้าตา
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> อ๋อหน้าตา โอเค โอเค ผมจะลองชิมดูนะครับ
อ๋อนี่ดื่มคาราบาวแดงด้วย
<laughs> อันนี้อุปกรณ์ประกอบฉาก
อ๋อ มีวิตามิน B12
ตรงหน้า
โอเค
อร่อยมากครับ <laughs> โอเค โอเค ขอบคุณมาก เดี๋ยวขอยุติการถ่ายทอดสด แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะขอชิมผัดไทยของคุณสันก่อนนะครับ
เสร็จสิ้น